คุณสิริพงษ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือโฆษกของคุณอนุทินเนี่ยนะครับ พยายามที่จะออกมาแถลงเพื่อแก้คำพูดของคุณอนุทิน ซึ่งพูดไปแล้ว หรือเรียกว่าพลาดไปแล้ว นะด้วยปากหรือด้วยวุฒิภาวะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คือการออกมาแก้ตัวในคำพูดของคนที่เขาแถลงแล้วก็สื่อปัจจุบันเนี่ยเขาบันทึกทุกคำพูด ไม่มีประโยชน์ สิ่งที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะทำก็คือต้องให้นายกรัฐมนตรีแก้ไขปากหรือแก้ไขคำพูด แก้ไขวุฒิภาวะต้องไปเตือนที่นายก การมาแก้แทนคุณอนุทินในประเด็นที่คุณอนุทินนั้นไปท้าทรัมป์ นะเรื่องที่กัมพูชาผิดเงื่อนไขหรือผิดปฏิญญา มีการวางกับระเบิดแล้วจนกระทั่งทหารได้รับบาดเจ็บขาขาด แทนที่คุณอนุทินจะไปโจมตีไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปอัดกับ เขมรขัดกับฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตอย่างที่ผมเคยพูด แต่กลับไปแว้งอัดทรัมป์ แล้ววันนี้คนที่รับผลกรรมและจะได้รับผลกรรมก็คือคนไทย เพราะทรัมป์ประกาศแล้วว่า นะให้หยุดการเจรจานโยบายเรื่องภาษีไว้ก่อน นายสิริพงษ์พยายามจะบอกว่าคุณอนุทินไม่ได้ท้าทายไม่ได้พูดอย่างนั้น คือวันนี้เนี่ยนะครับคุณจะแก้ตัวยังไงไม่มีประโยชน์หรอก ฟังมันก็ชัด อนุทินเนี่ยนะครับ นะพูดในเวทีของวปอวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร พูดชัดเจน นะว่าเราไม่ง้อทรัมป์หรอกไม่ง้ออเมริกา นะในเรื่องภาษีต่อให้คุณขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่กลัวก็หาตลาดอื่น ทั้งทั้งที่ นะในความเป็นจริงแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับมหาอำนาจเนี่ยเราไม่ควรจะพูดไม่ควรจะไปทะเลาะ มีอะไรบางเรื่องให้เก็บไว้ในใจอย่างเคยพูดคือไม่พูดซะดีกว่า เข้าใจครับเราไม่ได้อยู่ใต้อานัตของใครหรอกครับ แต่ วุฒิภาวะ ในการพูดคุยในระหว่างประเทศ อันนี้สำคัญ ผลกระทบมันก็ตกที่ไทยแน่นอนเพราะไทย นะครับมีมูลค่าการส่งออก นะของสหรัฐเนี่ยหลายล้านล้านนะครับ ถูกไหมฮะ คุณจะไปหาตลาดไหนมาชดเชยคุณใช้เวลาขนาดไหนและคุณมีเวลาอยู่กี่วัน ผมบอกแล้วว่าอนุทินยังไงก็อยู่ไปถึงสามเดือนแล้วก็จะทิ้งภาระให้กับประเทศไทย ทิ้งภาระให้กับคนไทยทิ้งภาระให้กับรัฐบาลไทย ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นการออกมาแก้ตัวไม่มีประโยชน์ นอกจากพูดในเวทีปปอแล้วสื่อมาถามนอกจากนั้นมีการแถลงก็ยังยืนยันเหมือนเดิมอีก ก็คือท้าทรัมป์นั่นแหละ นะแล้วออกมาแก้ตัวอีกบอกว่า ไอ้ที่ทรัมป์พูด เขาแยกเขาไม่เกี่ยวไม่เลยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาษีเป็นเรื่องกัมพูชากับภาษีมันแยกจากกันทรัมป์ไม่ได้เอาเงื่อนไขทางภาษีการเจรจาทางภาษีมาเป็นเงื่อนไขบีบให้ไทยเจรจากับ ฮุนเซนหรือว่าเจรจากับฮุนมาเน็ต แต่ปรากฏว่าทรัมป์เขาก็แถลงเช่นเดียวกัน คำแถลงของทรัมป์พูดชัดเจนครับ ว่าทรัมป์จะใช้มาตรการทางภาษีนี่แหละครับ บีบไทยและกัมพูชาให้ เจรจากัน แล้วคำถามจากนี้ไปก็คือว่าแล้วที่คุณอนุทินประกาศยกเลิกปฏิญญาเนี่ยอยู่วันดีคืนดีเอากลับมาเริ่มปฏิญญาใหม่สมมติว่าโดยการบีบของทรัมป์หรือโดยวิธีไหนก็แล้วแต่มาตรการทางภาษีเนี่ยนะครับ ทำตัวเหมือนอะไร ผมเคยบอกว่าอย่าทำตัวเหมือนเด็กเล่นขายของ ชาติบ้านเมืองไม่ได้ครับต้องมีวุฒิภาวะในการคิดการพูด นะต้อง ยับยั้งปากในการที่จะพูดอะไรออกไปแล้วผลกระทบมันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย วันนี้เนี่ยนะผมว่าอย่าให้รออภิปรายไม่ไว้วางใจเลย คุณอนุทินลาออกเถอะ นะอนุทินลาออกเถอะ บรรดานักร้องตามท้องถนนหายไปในบทละครับช่วงนี้ <laughs> ใช่ไหมฮะวันนี้นักร้องมีเหตุผลเพียงพอนะในการที่จะเรียกร้องให้คุณอนุทินลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องยุบสภาหรอก อ่าเรียกร้องให้ลาออกไปก่อน เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ไทยเริ่ม อันนี้แน่นอนว่าไทยจะเสียเปรียบเพราะกัมพูชาจ้องอยู่ ไทยเริ่มก่อนเนี่ยนะเรื่องชายแดนเนี่ยไทยก็จะเป็นกลายเสียเปรียบเพราะฉะนั้นไทยจึงต้องอดทน ทหารจึงต้องอดทนไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่พอเขมรเริ่มก่อนไทยก็เสียเปรียบอีก เอ้าสรุปแล้วมันยังไงกันแน่ ไทยเริ่มก่อนก็ไม่ได้เพราะไทยจะเสียเปรียบพอเขมรเริ่มก่อนไทยก็มาเสียเปรียบอีก อืม อันนี้คือสิ่งที่น่าคิดนะครับในความเป็นผู้นำของประเทศวันนี้ไม่รู้นะผมว่าอนุทินลาออกเถอะ <laughs> อย่ารอให้อภิปรายไม่ไว้วางใจส่วนการแก้รัฐธรรมนูญก็เดินไป อนุทินต้องแสดงความรับผิดชอบในการลาออกไม่ใช่ปล่อยให้โฆษกมาแก้ตัวแทน นะครับต้องแก้ไขครับ นะต้องแก้ไขแก้ ที่ดีที่สุดคือลาออกแล้วก็ตั้งครม.ใหม่ นะประเทศไทยก็อาจจะยังต้องเดินต่อไปได้อยู่ นะก็ยังดีกว่าเอาละ นะไปอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วอนุทินก็ชิงยุบสภาก่อนหนีการอภิปราย แล้วก็จะไม่ได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งความจริงการแก้รัฐธรรมนูญคนก็พอรู้อยู่นะครับว่าผมเชื่อว่าคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วแต่จำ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 ใจต้องทำนะไม่ใช่จำเป็นนะจำใจต้องทำเพราะไปทำ โอ เอ เขาไว้ก็ทำเป็นวิธีไปก่อน ถูกไหมล่ะ ครับ วันนี้หยิบประเด็นนี้มาพูดว่า โฆษกคุณคุณอนุทิน นะ อย่ามาแก้ตัวแทนเลย ไม่มีประโยชน์ นะยิ่งแก้ตัวแทนไปเท่าใดก็เปรียบเสมือนดูถูกคนไทยว่าโง่นะครับ นะจะไปเชื่อคำแก้ตัวเพราะว่าเขาสามารถฟังจากปากของคุณอนุทินได้ นะสื่อทีนี้เขาก็บันทึกกันหมดแล้ว นะฟังจากปากก็รู้ว่าอันนี้คือข้อแก้ตัวหรือข้อแก้ไข และอนุทินพูดอย่างที่สื่อเขานำเสนอหรือไม่เป็นการไปท้าทายทรัมป์หรือไม่มันชัดครับ มันแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ พูดแล้วยังไม่พอออกมายืนยันอีก นะครับตอนแต่งเครื่องแบบ ไปเยี่ยมชายแดนก็ยืนยันอีกแล้วคุณจะไปแก้ตัวแทนได้ยังไงมีประโยชน์อะไรครับ นะแก้ไขดีกว่า ครับวันนี้ฝากประเด็นนี้ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย นะเป็นแฟนรายการลองแสดงความคิดเห็นกันดูดีไหมไล่ลาออกไปก่อน <laughs> ไล่ลาออกไปก่อนแล้วค่อยว่ากันฟอร์มคอรอมอใหม่ อืมน่าจะดีกว่าไหม ครับหรือว่าแหมออกไปเลยดีกว่ายุบสภาออกไปแต่ว่ายุบสภาก็เลือกตั้งใหม่นะแต่ถ้าไล่ออกฟอร์มคอรมอใหม่เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะ นะคุณอนุทินไม่ต้องรอหรอกครับได้ทุกอย่างตามต้องการแล้ววันนี้ นะหัวสวก็ได้ตามต้องการเขากระโดงก็ได้ตามต้องการโยกย้ายกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองต่างๆก็ได้ตามต้องการหมดแล้ว ทุกอย่างได้ตามต้องการหมดแล้วก็ลาออกไปก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ยครับนะ ประเทศไทยจะได้ปลอดภัย นะครับจะได้ปลอดภัยจากคำพูดหรือจากปากหรือจากวุฒิภาวะของคนที่เป็นผู้นำนะครับอันนี้พูดกันตรงไปตรงมาเลยนั่นนี่นะครับพูดแบบไม่เกรงใจจริงๆนะแต่ไม่ได้มีอคติอะไรนะแต่ผมมองว่าประเทศไทยมันต้องมีผู้นำที่ มีวุฒิภาวะ นะครับไม่ว่าใครนะจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยต้องมีวุฒิภาวะไม่ว่าใครทั้งนั้น นะครับเพราะงั้นประเทศไทยเรามันจะเสียหายอันนี้พูดจากใจโดยแท้นะครับครับวันนี้ฝากเรื่องนี้ไว้สำหรับท่านทั้งหลายครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้มาเยอะๆนะถูกใจพอใจก็แชร์กันไปกันแล้วแต่ท่านแล้วแต่ดุลพินิจของท่านครับจำนงชัยมงคลไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ